ในตอนนี้นะครับก็จะเป็นการใส่ดนตรีประกอบเสียงในงาน Production นะครับไม่ว่าจะเป็นวิทยุโทรทัศน์ หรือแม้แต่งานภาพยนตร์นะครับ ก็ใช้หลักการคล้ายๆกันนะครับผมทีนี้นะครับเรามาฟังเสียงครั้งที่แล้วที่เราปรับกันก่อนแล้วกันนะครับ
ยินดีต้อนรับเฟชชี่น้องใหม่มหาวิทยาลัยศรีปทุมทุกคนนะครับสำหรับนักศึกษาที่เพิ่งเข้ามาแล้วยังไม่รู้ว่าสถานที่ต่างๆ ของมหาวิทยาลัยอยู่ที่ไหนกันบ้าง วันนี้แอดมินก็จะมาแนะนำให้น้องๆ ได้รู้จักสถานที่สำคัญภายในมหาวิทยาลัยกันนะครับ
โอเคนะครับแจ๋วเลยค่อนข้างมีมิติแล้วก็ค่อนข้างมีลูกเล่นนะครับ ทีนี้เวลาเราใส่นะครับเสียงดนตรีนะครับผมเล่าก่อนว่าเสียงนะครับในงาน Production นะครับไม่ว่าจะวิทยุโทรทัศน์ ภาพยนตร์นะครับ อะไรก็แล้วแต่มันจะประกอบไปด้วย 3 อย่างด้วยกันนะครับ นั่นก็คือ D Dialog 1 นะครับ 1 D Dialog 2 M Music 3 E Effect นะครับ ประกอบไปด้วย 3 อย่างนี้แหละนะครับ ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยมันก็จะเจาะลึกลงไปนะครับ เช่นตัว D Dialog ก็จะมีพวก voice over นะครับ off scene นะครับ ADR ภาคการพากย์เสียงนะครับ การสัมภาษณ์ Vox Pop โอ้โห เยอะไปหมดนะครับ อันนี้ค่อยว่ากันทีหลังแล้วกันนะครับ ทีนี้เราอยู่ในหมวดตอนนี้เราเดินทางมาถึงในหมวดของตัว M แล้วนะครับ Music ซึ่ง Music ก็จะมีพวก Background Music นะครับ Music Score นะครับ เสียงที่มีคนร้องนะครับ มีเมโลดี้นะครับ เสียงที่ไม่มีเมโลดี้นะครับผมการใช้งานก็จะแตกต่างกัน แต่งานพวกงานที่เป็นงานที่เรา voice over อะไรเงี้ย ก็ถ้าเราใส่เสียงที่มีคนร้องเนี่ยอาจจะต้องทำให้มันเบามากๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปกวนกับเสียง voice over นะครับ แต่ถ้าให้เหมาะจริงๆก็จะเป็นพวกเสียงที่ไม่มีคนร้องเพลงนะครับ อันนี้ก็จะค่อนข้างเหมาะนะครับ ทีนี้ผมก็ได้จัดเตรียมนะครับเสียงนะครับสำหรับของมหาวิทยาลัยไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะอยู่ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Sound Effect กับ Music นะครับ มีในเครื่อง Mac ที่ SPU เหมือนกันนะครับ ก็ดับเบิลคลิกนะครับผม แล้วก็จะมีเพลงเยอะแยะมากมายเลย อันนี้สามารถใช้ได้นะครับ ผมจะเลือกมาสักอันหนึ่งแล้วกันนะครับปึ๊บ โอเคนะครับ วิธีการ Import ก็เหมือนครั้งที่แล้วที่ผมได้แนะนำไปนะครับ ก็คลิกแล้วลากวางได้เลย โอเค ทีนี้ผมจะยังไม่เปิดนะครับ เพราะว่าถ้าเปิดปุ๊บมันจะดังลั่นมากๆนะครับ ทีนี้ผมก็จะเบามันลงก่อนนะครับ แล้วก็ ทำการ balance เสียงนะครับ ระหว่างเสียงพูดนะครับ กับเสียงดนตรีให้มันไม่ทับกันนะครับ ลองฟังดูก่อนนะครับ
ยินดีต้อนรับเฟชชี่น้องใหม่มหาวิทยาลัยศรีปทุมทุกคนนะครับสำหรับนักศึกษาที่เพิ่งเข้ามาแล้วยังไม่รู้ว่าสถานที่ต่างๆ ของมหาวิทยาลัยอยู่ที่ไหนกันบ้าง วันนี้แอดมินก็จะมาแนะนำให้น้องๆ
ผม ว่าผมเปลี่ยนเพลงดีกว่านะครับ เพลงนี้น่าจะไม่เหมาะ โอเค ผมก็จะคลิกขวานะครับ แล้วกด remove track ทิ้งนะครับ แล้วก็เลือกใหม่นะครับ ขั้นตอนการเลือกเพลงนี้ก็สำคัญเช่นกันนะครับ เพราะว่าถ้าเพลงไม่ดีมันก็ทำให้งานของเราไม่ดีด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ละเอียดในการเลือกนิดนึงแล้วกันนะครับ
ยินดีต้อนรับเฟชชี่น้องใหม่มหาวิทยาลัยศรีปทุมทุกคนนะครับสำหรับนักศึกษาที่เพิ่งเข้ามาแล้วยังไม่รู้ว่าสถานที่ต่างๆ ของมหาวิทยาลัยอยู่ที่ไหนกันบ้าง วันนี้แอดมินก็จะมาแนะนำให้น้องๆ ได้รู้จักสถานที่สำคัญภายในมหาวิทยาลัยกันนะครับ
โอเค เยี่ยมเลยนะครับ เพลงค่อนข้างดีนะครับ โอเค ทีนี้นะครับ เมื่อเรา import ไฟล์ดนตรีเข้ามาแล้วนะครับ เราก็ต้องมาจัดการมันนะครับ อย่างเบื้องต้นเลยผมทำการ mix ก่อนเลยนะครับ โดยใช้ fader นะครับ fader ตรงนี้นะครับ ถ้าหาไม่เจออย่าลืมเปิดตัว i ตรงนี้นะครับ inspector แล้วก็อย่าเลือกผิดนะครับ เวลาเราเลือก track ไหนเนี่ยนะครับ fader ก็จะเป็นของอันนั้นนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเราไม่ต้องใส่เอฟเฟกต์อะไรนะครับ กับเสียงดนตรีที่เขา mix มาแล้วนะครับ เราก็จะใส่ในเสียงที่เรายังไม่ได้ mix มากกว่านะครับ เช่นเสียง dialog อะไรประมาณนี้นะครับ เสียงพูดอะไรเงี้ยอาจจะต้องปรับแต่งเยอะขึ้นนะครับ ทีนี้นะครับมันมีประเด็นที่น่าสนใจนะครับในการ ผสมเสียงนะครับ นั่นก็คือการใช้ automation หรือการปรับระดับเสียงแบบอัตโนมัตินะครับผมแต่ก่อนที่จะไปตรงนั้นนะครับ ผมอยากแนะนำวิธีการหา Sound Effect ก่อนนะครับ สมมุติว่า นะครับผมจะเปิด Google ขึ้นมา Google Chrome นะครับ ถ้าเราไม่มี Sound Effect นะครับ วิธีการหาชัวร์ที่สุดนะครับ ที่ไม่ติดลิขสิทธิ์ให้ search คำว่า YouTube Audio Library นะครับ แล้วก็เลือกเว็บไซต์ของ YouTube นะครับ คลิกเข้าไป เพลงทั้งหมดนี้นะครับ เราสามารถเอาไปใช้ได้ แบบไม่ติดลิขสิทธิ์เลยนะครับผมอันนี้ก็ดีมากๆเลย แล้วก็ชัวร์มากๆเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งมันก็จะแบ่งเป็นแนวเพลงอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเราอยากได้เพลงป๊อปก็เลือกป๊อปนะครับ อารมณ์อยากได้แบบมีความสุขก็เลือกมีความสุข นะครับผม แต่ก็จะมีอีกหนึ่งประเด็นนะครับ ซึ่ง ถ้าเราเลื่อนลงมา ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ มีรูปคนแบบนี้ แสดงว่าเราใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราต้องก๊อป นะครับทำการ Copy ตรงนี้นะครับ Copy ตรงนี้ผมเลยไปนิดนึงตรงนี้นะครับ เพื่อแล้วก็เอาไปใส่ใน description ของวิดีโอนั้นๆนะครับ เป็นการให้เครดิตนะครับ แล้วเราก็สามารถไปใช้ได้นะครับ แต่ถ้าให้ชัวร์เลยก็เลือกอันที่ไม่มี รูปแบบนี้ขึ้นนะครับผมถ้าจะใช้ก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ผมแนะนำนะครับ โอเค นะฮะแล้วก็มีอีกหนึ่งเว็บไซต์นะครับ ซึ่งตอนนี้มันหมดอายุแล้วผมสมัครไปนะครับ ก็จะเป็นเว็บไซต์ของ Envato นะครับ Element มันจะมีเสียงเยอะแยะมากมายเลยนะครับ มันสามารถเช่าได้นะครับ หรือว่าเลือกซื้อเป็นเพลงๆก็ได้ แต่ถ้าให้คุ้มแนะนำให้เช่าเป็นรายเดือนนะครับผมมันมีเพลงเพราะมากมายเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ก็เดือนละประมาณ1,000กว่าบาทนะครับ ก็ค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียว มีไฟล์ที่เป็นฟอนต์นะครับวิดีโอ template ก็มี เป็น audio ก็มีนะครับ เป็นรูปภาพ 3D โอ้เต็มไปหมดเลย อันนี้คุ้มมากๆนะครับ ในราคา 1,000 กว่าบาท แต่โหลดได้ไม่อั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นที่ผมแนะนำนะครับ โอเค กลับมาในโปรเจกต์ของเรานะครับ โอเค ทีนี้นะครับก็จะมีประเด็นนะครับที่ผมเรียกว่า Automation นะครับที่เอาไว้ปรับระดับเสียงแบบอัตโนมัตินะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับกดตัว A นะครับ กดตัว A ที่คีย์บอร์ดนะครับ มันจะเปิดหน้า Automation ขึ้นมานะครับ และให้เลือกตรงนี้ Display Off ตรงนี้นะครับ ให้เลือกเป็น Volume นะครับผม เมื่อเราเลือก Volume แล้วนะครับ มันจะมีเส้นที่เป็นตัวกำหนดว่าเสียงดังเบาเท่าไหร่นะครับ ให้เราทำการคลิก 1 ครั้ง และคลิกอีกครั้งหนึ่งคลิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในตำแหน่งด้านหน้าของเสียง voice over และดันเสียงมันขึ้นนะครับ และช่วงที่เสียง voice over พูดเนี่ย เสียงดนตรีจะต้องคลอลงเพื่อให้เสียงพูดเด่นนะครับ
ยินดีต้อนรับเฟชชี่น้องใหม่มหาวิทยาลัย ยินดีต้อนรับเฟชชี่น้องใหม่มหาวิทยาลัยศรีปทุมทุกคนนะครับสำหรับนัก ยินดีต้อนรับเฟชชี่น้องใหม่มหาวิทยาลัยศรีปทุมทุกคนนะครับสำหรับนักศึกษาที่เพิ่งเข้ามาแล้วยังไม่รู้ว่าสถานที่ต่างๆ ของมหาวิทยาลัยอยู่ที่ไหนกันบ้าง วันนี้แอดมินก็จะมาแนะนำให้น้องๆได้รู้จักสถานที่สำคัญภายในมหาวิทยาลัยกันนะครับ
โอเคนะครับผมกด Ctrl S หรือ Command S นะครับ เพื่อทำการ save แล้วมันก็จะทำการ import ไฟล์นะครับ เข้าไปในโปรเจกต์ด้วยนะครับ เวลาเราย้ายโปรเจกต์ไปที่ไหน มันก็สามารถไปเปิดได้นะครับ ไม่ต้องไปหา footage อะไรนะครับ ก็หลักการนะครับ เวลาเราปรับ Automation ก็คือ ตรงไหนที่ไม่มีเสียงพูดนะครับ เสียงเพลงจะต้องดังขึ้นมาช่วยนะครับ เพื่อไม่ให้เสียงมันเหมือนขาดอะไรไปนะครับ อย่างตรงเนี้ยผมปรับเสียงดนตรีให้มันดังขึ้นมานะครับ เพื่อ เป็นการ introduction มาก่อนนะครับเป็นการ introduction นะครับแล้วก็ พอเสียงพูดมาเราก็เบาเสียงดนตรีลงนะครับแล้วช่วงนี้รู้สึกว่าเพลงมันดังผมก็จะเบาลงอีกนิดนึงนะครับ ซึ่งสมมุติว่าถ้าเราเหมือนมีช่วงพูดนะครับ ในหลายๆช่วงอะไรเงี้ยนะครับไอช่วงระหว่างรอยต่อเนี่ยเราก็ต้องทำการ ดันนะครับเสียงเนี่ยให้มันดังขึ้นมาเท่ากัน นะครับระดับเสียงนะผมก็จะกดที่จุดนี้นะครับแล้วกดชิปค้างนะครับเพื่อที่เราจะ เลือกเสียงนะครับให้มันดังเท่ากันได้
นะครับ ยินดีต้อนรับเฟชชี่น้องใหม่มหาวิท
ในลักษณะนี้นะครับก็คือช่วงที่ไม่มีเสียงพูดดนตรีก็ดังขึ้นมานะครับเพื่อช่วยนะครับในช่วงที่ไม่มีเสียงพูดและพอมีเสียงพูดใหม่เราก็เบาลงอีกนะครับอันนี้ ผมแนะนำวิธีการ Copy นะครับวิธีการ Copy ก็คือลากคุมนะครับต้องลากในส่วนด้านล่างนะครับโซนด้านล่างด้วยนะถ้าเป็นลากในโซนด้านบนจะเป็นการป้ายนะครับแนะนำไปแล้วนะครับโซนด้านล่างนะครับมันจะลากคุมได้แล้วก็กดคลิกซ้ายค้างนะครับแล้วกด Alternate ค้างด้วย แล้วก็ปล่อยนะครับปล่อยเมาส์นะครับไม่ต้องปล่อย Alternate นะครับ มันจะทำการ Copy เสียงขึ้นมาได้นะครับในลักษณะนี้สมมุติผมมีช่วงพูดทัก3ช่วงแล้วกันนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเคนะครับกดชิปค้างแล้วก็ลากขึ้น
ลัยกันนะครับ
ถ้าดังไปก็เบาลงนะครับ
อะไรกันนะครับ
โอเคนะครับแล้วก็ ช่วงจบนะครับก็เอาเสียงดันดังขึ้นมานะครับให้เท่ากันนะครับแล้วทีนี้ผมจะกดตัว A เพื่อปิด Automation และ Double Click นะครับหั่นแล้วกด Delete และ Fade Out ออกไป
วิทยาลัยกันนะครับ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นเสียงที่ค่อนข้างสมบูรณ์และเราก็จะได้เหมือนสปอตที่มีเสียง voice over และเสียง music นะครับประกอบนะครับอย่างสมบูรณ์ขึ้นมาแล้วนะครับอันนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับในการตัดเสียงจบให้มัน smooth นะครับก็คือการใช้ fade out ไปเลยนะครับแต่ถ้าอยาก advance อีกนะครับก็แนะนำว่าให้เอาช่วงท้ายเนี่ยนะครับของเพลงมาต่อนะครับเช่นผมจะไปที่ช่วงท้ายเลย เสียงนี้นะครับช่วงท้ายเสียงตึงตรงนี้นะครับ อันนี้ แนะนำว่าถ้าจะใช้เทคนิคนี้อาจจะต้องรู้ เรื่องดนตรีเล็กน้อยนะครับเหมือนรู้ในเรื่องของจังหวะอะไรเงี้ยว่ามันจะจบที่ช่วงไหนนะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงที่เป็น waveform ที่มันเด้งขึ้นมาแบบนี้หนาๆแบบนี้มันจะเป็นพวกเสียงจังหวะกลอง นะครับก็เอามาใส่ปิด
วิทยาลัยกันนะครับ
โอเค อันนี้เร็วไปนะครับ น่าจะตรงนี้ได้นะ ลองดูนะครับ อันนี้ก็มันต้องใช้การฟังเยอะๆ
วิทยาลัยกันนะครับ
โอเค เป๊ะเลย สวยเลยนะครับ โอเค แล้วทีนี้ผมจะทำการเล็มนะครับ แล้วก็ fade out ออกไปเหมือนเดิมนะครับ ตรงส่วนช่วงรอยต่อตรงนี้นะครับ อย่างที่บอกไปนะ ถ้าเราไม่ทำอะไรเลย มันอาจจะมีอาการสะดุดได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทำการ fade in fade out จำได้ไหมฮะ แต่ถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับ เอาเพลงมาต่อกัน จะไม่เรียกว่า fade in fade out นะครับ แต่ต้องใช้การ cross fade นะครับ วิธีการ cross fade ก็คือให้เรานะครับทำการคลิกคลิปนี้นะครับ และคลิกคลิปนี้โดยที่กด Shift ค้างด้วย ก็คือเลือก2 track นั่นเอง กด Shift ค้างนะครับ เวลาเราจะเลือกอะไรพร้อมๆกันนะครับ และกดคีย์ลัด X ที่คีย์บอร์ด เห็นไหมครับ มันจะทำการ cross fade กัน เราสามารถปรับการ cross มันได้ นี่นะครับ การ cross fade นะครับ จะทำให้เสียงที่แหล่งที่มาที่มันใกล้เคียงกันนะครับ มัน smooth มากขึ้นเวลาเอามาต่อกันนั่นเองนะครับ เราก็จะได้นี่นะครับ เสียง voice over และเสียงดนตรีที่ค่อนข้างสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับผม โอเค ใน part หน้าเราจะมาต่อกันในเรื่องของตัว E นะครับ เจอกันใหม่ใน EP หน้าครับผม